สวัสดีครับ อู้ยำแรงพี่น้องใกล้ๆกัน ยำแรงใกล้ๆกันเพิ่นถารถเกี่ยวครับรถเพิ่นว่ารถตัวเพิ่นครับ บ่มาเกี่ยวให้จัวเขาเจ้าเกี่ยวมือนะตำหูนั่น ให้เดียว บ่มีต่อตัวบ่
เกี่ยวทุกปี
เกี่ยวพี่เอาเอาบรรยากาศยำแรงงามๆมา
บ่ได้เกี่ยว
บรรยากาศยำแรงมาฝากครับสวยๆครับ นี่ครับเบิ่งครับถารถเกี่ยวครับ รถบ่มาเกี่ยวให้เพิ่นหลาย เบิ่งฟ้อนเขาไหมโอ้โหแต่ซ่อนพี่น้อง เออ อยู่บ้านเฮาบ่มีให้เห็นได้นี่อยู่บ้านผมบ่มีให้เห็นได้บ่แนวนี่
แม่นเบิดบ่ปอง
โอ้เขาเจ้าใส่ตอกมัดเด้พี่น้องทางนี้
ใส่ตอกนะใส่ตอก
เขาเจ้าใส่ตอกมัด
ใส่ตอกบ่ได้ใส่เสี้ยง
แต่ว่าอยู่บ้านผมนี่เขาเจ้าสิเอาลำมันนี่แหละ
โอ้
ฟันฟันว่ามัดแต่ว่าบ่ได้มัดใหญ่ปานนี้
ห่วย
โอ้อันนี้แบกสามขังละสองมัดนี่เซ่เลยเด้นี่
<laughs> เอาเอาตามก็จะว่างไว้หาเงินน้ำมันเลยเหรอ บางทีก็จะว่างเป็นเพื่อนเสียเอากาว
เออ เอาแล้วบัดยามเฮาใส่รถนวดเฮาแก้วบ่พอนี่
บ่
เอานวดไปจังซี่เลยบ่
เขาเจ้าอยู่เขาเลยเหรอ
อ๋อ
ลังเทียมันเข่าทั้งหัวไปเลยเขาเจ้าก็ทั้งหางเขา
โอ้แต่บ้านผมเขาเอานี่มัดอันนี้ก็สิบ่มันปานใดดอกที่ถือรถนวดมันก็แห้งหลายเติบอยู่นี่เนาะ อู้อยู่บ้านเฮาบ่มีให้เบิ่งนี่นี่แบบนี้ แกว่าแก
ปกติมาพักอยู่ไสปกติ
อยู่บ้านเสียโบดครับบ้านหนองหวา
โอ้ ตั้งคนเขาหลายเด้ เขางามเด้
อู้บรรยากาศยังงามเลยไหมแถวนี้ไหม
<laughs> ติดพูดแล้ว
อันนี้เขาเอิ้นผู้หยังพอ
ผู้พานเท่านี้ละ
อ๋ออันนี้เขาเอิ้นผู้พัน
เออผู้
เขาเอิ้นนึกว่ามันเขาเอิ้นผู้เก่าผู้เก่าตัวใหญ่อยู่น่ะ
คุณผู้เก่าอยู่เถอะ
แม่นบ่โอ้หลงทีบหลงแดนตัวนี้
อันนี้ผู้พาน
อันนี้เขาเอิ้นผู้พัน
ผู้พานหน่วยนี่เชื่อมไปฮอดสกลมาเนี่ยนะ
อ๋อต่อไปฮอดสกล
ครับ ครับ
บรรยากาศอย่างดีเลยไหม
บรรยากาศดีครับอยู่นี่
แต่ว่าถ้าได้หนาวๆจักหน่อยนี่ยางงามเลยเด้ยางดีเลยนี่
กลางเต็นท์อยู่ แล้ว
พอจ้างเขาเกี่ยวเบิดเท่าไหร่นี่เกี่ยวมือลงไปนี่
เก็บห้าพันเลย
<laughs> หาพันหาพันแล้วเขาว่าขึ้นจากหน้าได้นี่
บัวบัวบัว
กันฝนตกมานี่คือสิแก็บอยู่เลยเนาะ
ฝนตกก็จำเป็นแล้วบัดนี้เนี่ยเพราะว่าคนผู้เดียวได้เฮ็ดบ่ทันเนี่ย
ฝนตกแค่ไหนบอกปล่อยเลยตัว
ปล่อยเลย
โอ้
ฝนตกก็คือปล่อยเลย
นี่ครับ เพิ่นว่ารถเกี่ยวตัวเพิ่นหลายเที่ยหลายจนว่าเขาขอบจึงเบิดล่ะ
เมื่อยน้ำรถเกี่ยวกับเมื่อยเลย
เมื่อยทำรถเกี่ยว
ปีนี้เมื่อยเลย เกี่ยวสุปีอยู่นี่เกี่ยวสุปี
อืม
เขาลงไม่เกี่ยวให้สุปีปีนี้มาใกล้แล้ว ปีหยังคือนัดหน้านัดหลังอยู่ไปมามีซีรีเลย
นัดเดียวบ่มา บัดนี้เราบ่มา
โทรหาโทรหารับอยู่มือแรก
อืม
รับอยู่ว่าสิมาให้มืออื่น
อืม
มืออื่นก็ทาทาแล้วทาอีก
ถ่าแล้วถ่าอีก
ทาอยู่สองมือ มือที่สามก็เลยโทรนำ โทรแล้วโทรอีกโทรยังไงก็บ่รับบัดนี้น่ะ
โทรไปโทรมา <laughs> โทรไปโทรมาโทรบ่รับบัดนี้
หืมบ่ติดเลยบัดนี้เอาไปมาตัดสายตัดสายโทรไปมาขาคอคว่ำบัดนี้เนี่ยเอาแล้ววะ
อืม
เอิ้นผู้ใดสิมาเหมาเหมาเด้อให้เราพันน่ะดอก
โอ้ได้จ้างเหมาเกี่ยวอะไรละให้ละพันเลย
ครับ เจ้ามาเอาแล้วหนึ่งสองสามสี่ให้
สี่ให้
หาให้หุ่น
หาให้เบิดไปหาพัน
หาพันกากินอีก
อืมหาพันนี่เขายังอยู่ในถุงนี่ครับถ้าจ้างผมหาพันนี่เขาเจ้าได้เอาขึ้นเราแล้ว
แล้วแล้วคือเทียเจียวมันบ่เหมือนเพราะหาพันเนี่ย
<laughs>
เหมือนประมาณ เพิ่นไล่แปดร้อยนะประมาณ
ครับ
สี่พันกว่านี่ล่ะ
ครับ อันนี้ย้ำแรงครับเพิ่นผมแล้วทั้งพุ่นแล้วอันพอเพิ่นเลยเป็นยางมานำบ้านให้ มา เกี่ยวให้เนี่ยจักหน่อยนะครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องพอดีผมแล้วงานทั้งพุ่นนะครับแปลงหนึงนะครับเหลืออีก มันบ่แล้วนะครับก็เลยว่าเฮาเที่ยวแค่นี้ก่อนมื้ออื่นเฮาจึงเฮ็ดใหม่เอาใหม่นะครับ ก็
เรียนเรียบดีโพดหน้าบ่ค่อยมีสุกตักดอก
ครับ โอ้วงเว้นให้เรายากก็อันเพิ่นปั่นมีแต่ล่องรถไถ
พระเจ้าเจียวกันจังซี่แหล้วเนาะพระเจ้าเจียวเนาะ
ให้ชี้แหล้ว
แน่หลอนแน่
อ่าก็ธรรมดาครับนี่เห็นว่าตั้งแต่คนเกี่ยวก็ยังหลุดมือยังบ่หล่อนครับพี่น้องเห็นบ่นับภาษาหยังกับเครื่องจักรครับนับภาษาหยังกับรถนะครับมันก็ต้องมีลงเรือกันแน่นิดหน่อยนะครับธรรมชาตินะครับเห็นบ่ตั้งแต่คนเกี่ยวแท้ๆเด้นี่เห็นบ่มันยังเหลือครับ เห็นบ่จังซี่มันยังเหลือครับเป็นเรื่องปกตินะครับ นี่ เห็นบ่นับภาษาหยังกับรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวนี่เฮาก็ถือว่าเฮาสิเก็บแบบสแน็คแจ็คให้บ่เหลือข้างกันแท้จักห่วงเลยจังซี่นะเห็นบ่ อู้หอมมัน หอมมัน
โอ้นี่แม่เนาะอัดให้งัวเนาะอีเนาะ
พักกันยังไง
อัดให้งัวว่ามีหยางนี่เนาะ
ครับ เฟี้ยงงามเลยครับพี่น้องลงกลาง อู้บรรยากาศอย่างดีไหม
โอ้ละเมิดปัญญาเว้ย
หมดปัญญารถตัวแล้วหลายหลายเราก็เลย จ้างคนเกี่ยว บัดทีนี้มันมันหักจังซี่มันเกี่ยวบ่ได้ดอกนี่
แม่น
บัดนี้เพิ่นเกี่ยวนั่นเพิ่นไต่ไฟเกี่ยวยังขึ้นเลยพ่อ
ผัวเมียวันนี้เกี่ยวทั้งย่ำเว้นย่ำคืน
ยามแม่นเกี่ยวยังขึ้นเกี่ยว
แม่น
เขาเจ้าก็มานอนนี่เลยบ่
ย่ำ นอนนอนอยู่นี่เลยยักนอนย่ำใดบ่นอนย่ำใดนี่เด้
แม่มามารับเหมาเกี่ยวเขาผัวเมียครับนอนเฝ้า
พระเจ้าเกี่ยวอยู่สี่มือเด่น
หน้าให้เลย
สี่มือหามือเท่านี้
สี่มือห้ามือ
แล้วแม่ เก่งอยู่ดอก
มานอนเฝ้านอนเฝ้าหน้าเลยวันนี้แม่
ยอมรับเพิ่นครับ
บัดทีนี้มันขอบคักแล้วครับเกี่ยวบ่ได้แล้ว <laughs> คันแม่นผมมามาเสียจังไดนี่พ่อ
ที่แรกโสว่าเสียไผกบทิมหมดเนี่ย
เฮ้อ
โสว่าเสียเอื้อนรถพ่อใหญ่บ้านเอิ้นนนท่านเอารถขวานมาไถกบไว้บ้างอะไรเนี่ยให้มันเกิดเองเลยปีหน้า
<laughs> โอ้เราสิไถถิ่มเลยครับนี่ แกแกว่าแกจะไถถิ่มเลยครับนี่
ต้องแน่เขาว่า เออไม่เกี่ยวแต่เขาจะไม่เกี่ยวขอแบ่งเพิ่ง เงี้ยยศแต่ว่าว่าเอาเงินซา
โอ้แกว่าถ้าบ่มีรถมาแล้วแม่นผมบ่ได้มาใกล้นี่
ที่เหลือเนี่ย
ไถถิ่มเลยพ่อ
ที่บ้านที่ไถเงินรถมาไถกบไปเลย
โอ้
เขาว่ารถไถก่อนมาถึงกองบ้าน เดี๋ยวที่ นักแค่หน้าลงกับ โอเคผมใช้รถไปรถแล้ว คือโสบ่เอาเลยเหรอ
โซ่เว้าเลยแต่เสียดายนะพ่อเนาะอันนี้เราเกี่ยวนี่จะเอาไปเทใส่นี่เว้าแล้วกันนี่
ใช่ไหมมองล้านน่ะมีผาล้านอยู่สองล้าน
โอ้มีผาล้านเนี่ยอ๋อเทนี่เลย
ตะกี้มันมีสามล้านอยู่ดิรถเกี่ยวนั้นมีเขา
ไปดิอันนี้เอาไปเอาเทเทไปผาล้านนี่เลยเนาะ
ครับ
อ๋อ
มันมีอยู่สองผืนนั่น
ครับ
สองสามสี่ศูนย์อยู่
โอ้ยกับรถบ่ถ้านั้นรถเกี่ยวบ่มีก็สิโตไปทั้งคนแล้ว
<laughs> มันมีเขาอยู่ครับแต่ว่ามันหักเบิดแล้วนะครับมันก็เลยเหลือแต่หญ้าหักมันเหลือแต่มันพอมีแต่เกี่ยวอยู่มันก็พอได้แน่อยู่
เขามีอยู่ทั้งที่ห่วงมันก็ดีได้ห่วงมัน
อืม
ซุ่มผัวเมียคนนี้เพิ่นว่าโอ้ยถ้าบ่เอาขอซะเด้อเอ้ยคิดเบิ่งก่อนนั่นดอก
ว้ายจ้างเรา บ่ให้แล้วจ้างให้เกี่ยวบ่ได้จ้างให้มัน
เนาะ มันเฮาหมดยึดแล้วแหม
เอา
อืม
หมดแห้งสิเฮ็ด
เอาเอาพื้นเว้าดีช่วงนี้รถเกี่ยวแทบสิบ่มีออกมาแล้วไหน
แม่น
เขาเจ้าจอดกันเบิดแล้วยังแต่ผมเนี่ยละแกไปแกมาอยู่นี่
ไปบ้านโลกอะจัก
มันก็คือสิพักหยุดไปเลยนะ
ล่างรถบ่ล่างรถแล้ว
แม่นครับ
ก็
โอ้ถือว่าแกดวงดีเติบอยู่นี่บ่ซั่นแกได้ไถทิมแล้วนี่
ไถกบเลยล่ะ
ไถกบเลยเฮ้ยถ้าเฮาไถกบแต่แรงบ่นี่ปีหน้าฝนตกแต่มันสิเกิดบ่ครับพ่อ
เปิดเปิด
อืม
ไม่ว่านดอก
ไม่ท่านไทยก็ไม่ได้
แต่มันน่ะสิคุกคักแน่เขาต้องเอารถ
ว่าสิไฟจูดเอียนเอาแล้ว
โอ้ยไฟจูดเลย
ทิมเลยเหรอ
แล้ว
เอาทางน้ำมันตีถนนอ้อมอ้อมเป็นสี่เหลี่ยมแล้วจูดเลย
รถน้อยเฮามัน ต้องมาขาด
โอ้กะว่าถ้าไถบ่ได้นี่ไฟสุมเลย
เออเอาน้ำทางน้ำเทียบ ยักษ์หกเจ็ดคนมันรักดับไฟอ่ะ
โอ้มีถ้าไถบ่ได้ดีโอ้แกสิสุมทิ่มเลยครับพี่น้อง
ลงทิมเลยแล้ว ไป ท่านเห็นผู้เดียว
โอ้ยน่าจะทั้งสองอาทิตย์ที่แล้ว
เออ
อยู่บ้านมันก็ค่างานแม่พ่อมันมาบ่ได้ไหม นี่ครับ จะต่ำ ซัดต่ำๆไว้เลย นี่ โอ้ก็จะได้เข้าหลายสอบอยู่ก็สิใครก็สุมถิ่มเลยนะพ่อเนาะ
เอามาโซ่ส่วนอันนี้ได้ที่ไถอย่างเดียวนั่นแล้วไถกบเลย เพราะว่ามันเล่มไม่ไหวแหมมันยังเล่มเขาซุ้มนั่นกับมันแล้วอยู่เขาดำน่ะ
โอ้ <laughs> ให้หนึ่งเนาะเหลือให้หนึ่งของแกสุดท้ายครับแกเกี่ยวนี่ม้วนนี้ก็สิบ่ขอบซ้ำนี่ที่พ่อเกี่ยวคือพ่อๆกัน
พอๆกันล่ะ
พ่อๆกัน
เพราะว่าเขามันเฮ็ดพร้อมกันเด้
อืม
เขาเฮ็ดพร้อมกันบ้านพร้อมกันเนี่ย
แต่ว่าตัวนี้มันบ่ค่อยมีหญ้าบ่
แม่น
อ๋อตัวนี้หญ้าหลายกว่าหมู่
ถ้าตัวนี้ถ้าตัวนี้บ่มีหยามสิแก็บแล้ว
หัวหน้าหน่วยเราก็มาครับ
อืมครับ
เบิ่งกัน ผมเฮ็ด
เดียวเหรอเจ้นี่ดิ
<laughs> ให้มันแล้วไปเนาะพ่อ โอ้แกว่าถ้าบ่ได้รถมาเกี่ยวนี่แกสิบ่ไถทิ่มก็สิสุมทิ่มเลยว่าซั่น <laughs> โอ้ เอาเดี๋ยวไปเทเขาเบิ่งครับว่ามันสิได้หลายส่ำใดของเพิ่นให้เดี๋ยวนี้เอา มาเกี่ยวเพิ่นครับเพิ่น เฮ็ดจั่งใดเนาะ เพิ่นว่าเบิด <coughs> เบิดหม้องสิเพิ่งพาแล้วว่าซั่น ใครไหนแต่เฮามาใกล้พอดีพอดีครับผมย่างข้ามทางมาเกี่ยวให้เพิ่นครับ เอาล้างปากล้างปาก ไป โอ้บรรยากาศอย่างดีครับพี่น้อง ผู้พันผู้พันผมนึกว่าอันผู้เก่ากันคลิปก่อนๆผมบอกผู้เก่าก็ขออภัยนำเนาะเพราะว่า มันบ่แม่นบ้านเฮาพี่น้อง อู้เบิ่งเฟียงไหมพี่น้องสแน็คแจ็คแห้ง จังบักสังแนวนี้ เพิ่นว่าบางทีก็สิให้เขานะครับบ่ให้เขาก็สิ <coughs> ไถเวียนๆถ้ามันไถบ่ได้นะครับก็เพิ่นก็สิเผานะครับอู้ จะรีบตวนเขาแต่ว่า นี่ครับจ้างคนเกี่ยวก็ยังเป็นฟอนเป็นฟอนอยู่นะครับ อันนี้ จ้างรถเกี่ยว ได้เป็นห่วงเอ้ยได้เป็นเม็ดไปเลย เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องที่ครับมันสิได้เข้าหลายส่ำใด เอา มาลุ้นกันครับให้ซ้ำเห็นล่ะ <coughs> ได้เข้าหลายส่ำใด ใครกลัวไถถิ่มกับเผาถิ่มอยู่ตัว ฮะน่ะท่านบอกไปแล้วแม่นบ่มูเจ้าว่า ไปได้เขาไล่สอบปุ๋ยเติบอยู่ ไง
ไปขายรถแล้วเนาะ
ขายรถ ได้อยู่ดอกประมาณสามสอบปุ๋ย สี่สอบปุ๋ย
ก็ได้ ตีตัวหาตัว
สี่หาปุ๋ยอยู่ สอบปุ๋ยหนึ่งมันบ่หลายเลยครับโอ้คันบ่ว่าได้หลายกว่านั้นพี่น้อง อืมได้สี่หาปุ๋ยหกปุ๋ยของเราอยู่ดอก ใครก็เราเผาถิ่มอยู่ ใครก็เราเผาถิ่มก็ไถถิ่มอยู่ นี่แหละ
โอ้ โหตากหอมแล้วเนาะ
ตั้ม
ตากหอมแล้ว
เราว่าถ้าผมไม่เกี่ยวให้เราสิเผาถิ่มเลยไหม
โอ้
เกี่ยวยากแม่ว่า
แต่หลายเจอ
เอ้า
มันไม่เกี่ยวกับเพื่อให้รถปากกว่านี้เลย
แกว่าแกสิไถถิ่มถ้าไถมาเขาแกจะเผาถิ่มเลยว่ะโอ้แกก็โหดเถอะว่ะ เรียบร้อยครับมา ไปกลับบ้านเฮาครับมื้อนี้ โอ้ยแต่ก่อยเอียดอาดเอียดอาดเลยว่ะมันบ่ถึก ความซุ่มซื่นเลยมื้อนี้จะว่าเหลี่ยมมองๆพี่น้อง ปานหัวล้านพุ่นล่ะ เอาโอเคครับผมมื้อนี้ก็ซอยเพิ่นได้ซ้ำนี้นะครับก็ดีกว่าเผาถิ่มกับดีกว่าไถถิ่มนะครับ <laughs> ไปเอากันได้ค่าน้ำมันเฮามื้อนี้ไปกลับบ้านครับผมเอาเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ